วันนี้ผมจะมาสู้กับ buffalo ขอกินมาม่ากันนะครับ ตัวนี้นี่เอง เราจะปรับไปโหมดยากสุดเหมือนเช่นเคยนะคะ เหมือนตอนที่สู้กับนกอีเก๋อเอ้าก็เลย นี่ไงมาแล้ว โอ้โหอะไร ตัวใหญ่หรอ หนีแหละ อะไร โอ้ยป่าเลยอ่ะโอ้ ไปแล้วบ๊ายบาย เอา boost ก่อน boost โอ๊ยแล้วก็ boost ตายแล้ว อืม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 อ้า โอ้ย โอ้ยหนีก่อนหนีก่อน คราวนี้เราจะใช้สูตรใหม่มั่ง เราจะกางวงเวท นี่นี่นี่ไงนี่นี่เก็บเก็บเก็บเลยนี่โอ้ยอะไรวะเฮ้ยนี่ไงท่าสายฟ้าล้านโวลอะไรหนูเจอพลังเวทมิติเว้ย อ้า ไม่เป็นไรหนีก่อนโอ้ยโอ้ยอ้ายอืมไม่ตายหรอกครับ โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนแม่ง โอ้ยโอ้ยโอ้โหอะไรวะต้องรักษาอีกแล้วมา รักษาก่อนรักษาก่อน อ่าวับกลับไป กาวเวทชั้นสองแล้วมาตอนนี้ตึงกว่าเดิม ตึงกว่าเดิม ตอนนี้ตึงกว่าเดิมตึงกว่าเดิมมาดิตึงกว่าเดิมนี่ตึงกว่าเดิมอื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 ม จากนั้นเออจะเปิดไม่ไงพลังดอกไม้ ต้องเจอแน่ โอ๊ยโอ๊ย อ้าย ไม่เป็นไรเรากางวงเวทชั้นสามเลย นี่กางวงเวทชั้นสามเออชั้นสามวงเวทเวลาเออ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 อืม โอ๊ย โดนขวิดอย่างเดียวเลยอะ buffalo ขอกินมาม่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโจมตีฉันตอนนี้ ฮะมันสายไปแล้วล่ะว้ายคริสตัลลูกประคำนี่ไงเป็นไงล่ะเฮ้ยมันเปลี่ยนธาตุอีกแล้วกลายเป็นธาตุไฟแล้วโอ้โหธาตุไฟเราต้องโจมตีด้วยธาตุไหนวะไม่รู้อะช่างมันวับก่อน เฮ้ไม่เด็ดกูล็อกอืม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 โอ๊ยโอ๊ย โอ้ยหน่อยแก บูทก่อนบูทก่อนแล้วก็ยิงรัวๆเลย โอ้โหไม่เข้าเลยอะ เข้านิดเดียวเองอะ ว้า อืมจากนั้นได้ไม่ได้การแล้วสงสัยต้องใช้อันนี้ละเออใช้นี้แล้วกัน นี่ไงพลังใส่แว่น สายลับศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ไงมาดิล้มเลยนี่เออสายลับศูนย์ศูนย์เจ็ดยิงยิงเลยเออยิงยิงยิงปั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 งมันไงสายลับศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่ะอืมพลังสายลับศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่ะมาดิโคตรตึง นั้น skill ต่อ boost นี่ไง boost รอบสองเลยอ่ะยิงยิงเอายิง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 อ้า อืมทำอะไรอืมยิงก่อน นี่ไงยิงอ่ะป้อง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 โอ้ย damage ใช้แรงใช้ได้ เฮ้ยไปไหน โอ้ยอย่ามาทำตอนนี้ สงสัยฉันต้องเอาจริงแล้วแหละเสกได้มาเลย ว้ายโอดิน จัดการมันเดี๋ยวนี้ ดาบบวกหอกบวกม้าเท่ากับเทพเข้าใจเปล่ามาดิ ไอ้พุ่งเลยโอ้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 ยแรงเนี่ยแรงของเราอ่ะอืม ฟันฟันโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่โดน ไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยเอ้ยอ้าโอ้เกือบตายไงหาจังหวะเนี่ยแหละใช้ท่าเดินเลยจับได้เลยไม่ไงหิวทั้งทีเลยว้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหอะไร แล้วตอนนี้ เฮ้ยมันจะใช้ท่าไว้ตายแล้วต้องรีบจัดการให้มันเร็วที่สุดโอ้ไม่ได้ว้าว โอ้ยมันใช้ท่าไว้ตายแล้ว มันกลางแล้วมันกลางแล้วโว้ยโว้ย ว้าว ว้าวอุ้ย เกือบตาย แรงกันมาแล้วอ้า จะตายเร็วๆเนี่ยแหละ ดีนะ อืมเราต้องรักษาเขาสุดยอดเลยรักษาเดี๋ยวนี้ก่อนที่ฉันจะตาย อ่าเขายังชั่วหน่อยเฮ้ยเฮ้ยไม่ อืมได้นะแกเนี่ยอืมอืมบูทขาดโอ้ยมาแล้วไม่ไง ดาบ มาไปตี จากนั้นแหละพุ่งไป
Wait a minute.
เก้าพันสามโคตรแรงเลยโอ้ยแรงจัดอืม อืมใช้ท่าต่อเลยไง เฮ้ย เรียบร้อย แตก เย้ ชนะแล้วเว้ย